สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวแรกนะคะทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะถึงสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีการรายงานค่าตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะคะซึ่งนอกจากนี้ค่ะปัจจัยต่างๆภายในประเทศอย่างเช่นการจราจรโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าการกำจัดวัชพืชโดยการเผาแล้วนะคะประเทศไทยยังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยจึงจำเป็นต้องมีการพูดคุยหารือและประสานความร่วมมือระหว่างกันเพื่อหาทางออกและร่วมกันแก้ไขย้ำเตือนการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและเป็นธรรมนะคะพร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนละเว้นการกระทำที่ผิดกฎหมายค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้เน้นย้ำในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ทุกหน่วยงานได้เร่งดำเนินการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ให้มากขึ้นโดยยกตัวอย่างประเทศสวีเดนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการฟื้นฟูพื้นที่ป่าไม้เป็นกรณีศึกษาและเป็นบทเรียนในการดำเนินการสำหรับประเทศไทยพร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันปลูกไม้ยืนต้นในพื้นที่ป่าชุมชนพื้นที่คนอยู่รวมกับป่านะคะซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ได้มีการดำเนินการมาตั้งแต่ต้นขอให้ช่วยกันดูแลรักษาและอนุรักษ์ต้นไม้ให้เจริญเติบโตเพิ่มในพื้นที่ป่าไม้ของประเทศและเพื่อประเทศไทยของทุกคนนั่นเองค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะยังได้กล่าวถึงสถานการณ์การเงินการคลังของประเทศที่อยู่ในเกณฑ์ดีทั่วโลกนะคะได้ให้การยอมรับและมีความเชื่อมั่นในเสถียรภาพทางการเงินและสถานการณ์เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศนะคะซึ่งรัฐบาลนั้นพยายามแก้ไขและเดินหน้าขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ต่างๆอย่างต่อเนื่องมีการบริหารจัดการด้านการเงินอย่างถูกวิธีซึ่งต้องขอบคุณกระทรวงการคลังนะคะและทุกหน่วยงานที่ช่วยกันทำงานโดยไม่นิ่งนอนใจแม้ว่าจะอยู่ในช่วงรัฐบาลรักษาการก็ยังคงมุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มที่และขอให้ทุกกระทรวงนั้นติดตามบูรณาการร่วมกันนะคะอย่างต่อเนื่องช่วยกันแก้ปัญหาของประเทศนะคะแล้วก็ขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลด้วยความเข้าใจ เพราะไม่มีอะไรที่ทำได้เพียงฝ่ายเดียวค่ะ โดยยืนยันว่ารัฐบาลจะพยายามทำให้ดีที่สุด มุ่งแก้ไขปัญหาจากฐานรากนะคะ และก็ดำเนินการอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบในอนาคต เน้นการใช้จ่ายงบประมาณที่ทำให้เกิดความเชื่อมโยงเป็นการลงทุนระยะยาวตามยุทธศาสตร์ที่กำหนดไว้ เพื่อประโยชน์ของประชาชน และเกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมนั่นเองค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวถึงในส่วนของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่มีการดำเนินคดีเพิ่มขึ้น เนื่องจากมีผู้ได้รับผลกระทบร้องเรียนเป็นจำนวนมากขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมมือกันช่วยกันแจ้งเหตุ และเป็นหูเป็นตานะคะ ซึ่งขอย้ำนะคะว่ารัฐบาลไม่ได้ปล่อยปละละเลย และก็จะดำเนินการทำทุกอย่างโดยไม่ปกปิด ด้วยความระมัดระวังอย่างที่สุดพร้อมกับนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เน้นย้ำว่าประเทศจะดีขึ้นได้ด้วยความรักความสามัคคีของคนทุกคนทุกกลุ่มและก็ทุกฝ่ายนะคะ ลดความขัดแย้งและเปิดใจให้กว้างเป็นสิ่งสำคัญ ขอให้ทุกคนนั้นช่วยกันทำให้บ้านเมืองปลอดภัยและมีความสุขพร้อมกันนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เสียสละเวลาจากครอบครัว มาให้บริการดูแลประชาชนและอำนวยความสะดวกในช่วงของการเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ซึ่งก็สถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวนั้นดีขึ้นตามลำดับนั่นเองค่ะ โดยจากรายงานผลจากการอันดับโดย Agoda นะคะให้จังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นอันดับที่หนึ่งของจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่คุ้มค่าที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ ทำให้มีชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น โดยขอย้ำให้ทุกฝ่ายนั้นเตรียมความพร้อมดูแลเฝ้าระวังสถานการณ์ต่างๆอย่างครอบคลุมในทุกด้านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านสุขภาพ ขอให้ดำเนินการดูแลอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของการตรวจ เอ ที เค แล้วก็สังเกตอาการเพื่อให้สามารถดูแลตนเองได้อย่างทันเวลานั่นเองค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ทางด้านของรัฐบาลนั้นได้มุ่งแก้ไขปัญหานะคะ ให้ความสำคัญต่อระบบหลักประกันสุขภาพนะคะ ได้ผลักดันการเข้าถึงสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล แล้วก็แนะนำให้คนไทยที่ยังไร้สิทธิ์นะคะ ตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองนะคะ อย่างเท่าเทียมกันด้วยด้วย เจ็ด ขั้นตอนนะคะ ซึ่งทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เปิดเผยว่าปัญหาคนไทยไร้สิทธิ์เป็นความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่ในสังคมไทยมาอย่างช้านานนะคะ ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าการไม่มีสิทธิ์ในสถานะทางทะเบียนนะคะ ทำให้พวกเขานั้นไม่ได้รับสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน และก็สิทธิ์ของพลเมืองที่บุคคลคนหนึ่งนั้นควรจะได้รับค่ะ โดยเฉพาะระบบหลักประกันสุขภาพนะคะ เนื่องจากไม่มีชื่ออยู่ในระบบทะเบียนราษฎร์อย่างถูกต้อง เวลาเจ็บป่วยก็ไม่สามารถเข้าสู่ระบบในการรักษาได้ค่ะ รัฐบาลจึงมุ่งแก้ไขให้ความสำคัญต่อระบบหลักประกันสุขภาพ ผลักดันการเข้าถึงสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลของคนไทยทุกคน จะต้องได้รับการรักษาพยาบาลตามสิทธิ์นั่นเองค่ะ สำหรับคนไทยที่ยังไร้สิทธิ์นะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์เพื่อให้ได้สิทธิ์อย่างเท่าเทียมด้วย เจ็ด ขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ตรวจสอบสถานะทางทะเบียนขั้นตอนที่สองนะคะ รวบรวมเอกสารทางทะเบียนได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนของผู้แจ้ง บัตรประจำตัวประชาชนของบิดามารดา สูติบัตรนะคะ ทะเบียนบ้านที่เคยมีชื่อ ใบแจ้งการย้ายที่อยู่ เอกสารอื่นๆที่ราชการนั้นออกให้ กรณีที่ไม่มีเอกสารใดๆที่ใช้อ้างอิงก็สามารถยื่นคำร้องได้นะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็ยื่นคำร้องต่อเจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนอำเภอหรือว่าสำนักทะเบียนท้องถิ่น ที่มีภูมิลำเนาอาศัยอยู่หรือว่าปัจจุบันนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ตรวจสอบเอกสารส่งให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบเอกสารเบื้องต้น ขั้นตอนที่ห้านะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะพิจารณาตรวจสอบหลักฐาน สอบสวนพยานบุคคลนะคะ ขั้นตอนที่หกก็จะแจ้งผลให้กับผู้ร้องนั้นได้ทราบค่ะ และขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ ถ้าไม่อาจพิสูจน์สถานะการเกิดและสัญชาติได้ จะได้รับการจัดทำทะเบียนประวัติเป็นบุคคลประเภทศูนย์ มาตรา สิบเก้าทับสอง นั่นเองค่ะ ซึ่งสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานทะเบียนกลางกรมการปกครองนะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง สอง ถึง หก กรณีที่มีหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ แต่ติดทะเบียนบ้านกลางหรือว่าถูกจำหน่ายรายการต้องการใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลโทรสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ สำหรับบุคคลทะเบียนประวัติประเภทศูนย์มาตรา สิบเก้าทับสอง สอบถามสิทธิ์รักษาพยาบาลติดต่อกองเศรษฐกิจสุขภาพและหลักประกันสุขภาพที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด ในวันและเวลาราชการนั่นเองค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปด้านผ้าไทยและงานหัตถกรรมหรือว่าโคชชิ่งผ้าลายดอกรักราชกัญญาจุดกำเนิดการที่สามจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะตามโครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนค่ะโดยทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะนำผู้เข้าร่วมงานถวายธูปเทียนแพหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาและรับชมการแสดงสาวทอผ้าไหมโดยวงดนตรีลูกทุ่งเฟื่องฟ้าขาวโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมแชมป์ชิงช้าสวรรค์ สอง พันยี่สิบสอง นะคะ สุดยอดวงดนตรีลูกทุ่งเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย และเป็นประธานกล่าวเปิดพร้อมกับบรรยายพิเศษ การน้อมนำพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา เพื่อต่อยอดพัฒนาผ้าและงานหัตถกรรม ให้เป็นที่ต้องการของตลาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน และเยี่ยมชมผลงานพร้อมกับให้กำลังใจและร่วมโคชชิ่ง ช่างทอผ้าผู้ประกอบการโอท็อปผ้าไทยภายในงานอีกด้วยนั่นเองนะคะโดยทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้กล่าวว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่มั่นคง ในการแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงสืบสาน รักษาและต่อยอดพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้อภิรักษ์ภูมิปัญญาผ้าไทย ให้ได้กลับมาเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับประชาชนในถิ่นชนบท ด้วยการต่อยอดพระราชดำริของสมเด็จย่า โดยนำเอาองค์ความรู้วิชาการแฟชั่นสมัยใหม่ที่พระองค์ทรงศึกษามาเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์และพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยให้เป็นไปตามความนิยมชมชอบของประชาชนผู้บริโภคในปัจจุบัน ภายใต้ชื่อโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกพร้อมทั้งพระราชทานพระกรุณาให้คณะทำงานโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก อันประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย ด้านแฟชั่นดีไซเนอร์ ด้านสีธรรมชาติ เป็นโค้ชนะคะ อบรมถ่ายทอดให้ความรู้แก่ช่างทอผ้าผู้ผลิตผู้ประกอบการผ้าไทย เพื่อที่จะสามารถเสริมสร้างเพิ่มพูนรายได้ อันจะทำให้มีเงินทองจุนเจือเลี้ยงดูครอบครัวนะคะ ให้ได้มีคุณภาพที่ดีอย่างยั่งยืน โดยมีข้าราชการในพื้นที่เป็นโซ่ข้อกลางนะคะ น้อมนำพระราชประสงค์อันแน่วแน่นี้ ได้รับการขยายผลอย่างครอบคลุมในทุกกลุ่มพื้นที่อย่างหลากหลายนั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้กล่าวว่าดีใจทุกครั้งค่ะที่ได้มาพบปะพี่น้อง ช่างทอผ้าและข้าราชการผู้ทำหน้าที่เป็นข้าราชการที่ดี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสริมสร้างความมั่นคงยั่งยืน ด้านเครื่องนุ่งห่มของประเทศชาติ เพราะว่าทุกท่านนั้นอยู่ณที่นี้ทั้งช่างทอผ้า ช่างหัตถกรรม และข้าราชการล้วนเป็นบุคลากรที่มีคุณค่ายิ่งในการผลักดันขับเคลื่อนให้ภูมิปัญญาผ้าไทยยังคงอยู่กับสังคมไทย และทำให้พี่น้องประชาชนตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายพ่อแม่ลุงป้าน้าอาได้น้อมนำพระราชดำริมาพัฒนาทักษะฝีมือทำให้ผ้าไทยได้สร้างงานสร้างรายได้จนทำให้ลูกๆหลานๆได้เห็นถึงความสำคัญของผ้าไทยและตั้งใจเป็นผู้สืบทอดสืบสานสิ่งเหล่านี้ให้คงอยู่คู่กับชุมชนคู่กับหมู่บ้านคู่กับสังคมไทยแต่สิ่งสำคัญคือความเจริญงอกงามเหล่านี้นะคะจะเกิดขึ้นได้ข้าราชการทุกคนนั้นจะต้องมีใจต้องมี passion ที่อยากจะช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขช่วยกัน Change for Good อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีคุณภาพที่ดีดังที่พระองค์ท่านทรงงานอย่างหนักเป็นแบบอย่างเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ช่วยกันรักษาภูมิปัญญาผ้าไทยด้วยการก้าวผ่านกับดักของผ้าไทยนั่นคือภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษที่ส่งมอบโน้ตฮาวลวดลายเทคนิคการทำผ้ามาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะจากคติความเชื่อเกี่ยวกับผ้าไทยในแต่ละพื้นถิ่นที่ไม่ได้คำนึงถึงรสนิยมของผู้ที่เอาเสื้อผ้าไปสวมใส่เพราะเราจะทอผ้าเพียงแต่พอไว้สวมใส่เองเท่านั้นจึงทำให้ผ้าไทยในอดีตมีแต่ลวดลายเดิมๆที่ถักทอตามใจของผู้ทอนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญนะคะได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นกำลังสำคัญในการมาช่วยทำให้พวกเราก้าวผ่านกับดักความเชื่อที่ว่าทอไว้ใช้ให้กลายเป็นทอไว้เพื่อจำหน่ายเป็นงานอดิเรกนะคะเป็นอาชีพเสริมเพื่อหารายได้เลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวทรงเสียสละพระราชทรัพย์ด้วยแนวพระราชดำริขาดทุนคือกำไรขาดทุนของพระองค์ท่านคือกำไรของพี่น้องประชาชนพระองค์ทำให้คนในชุมชนกลับมารู้จักวิธีการหาปลา ไม่ต้องรอรับปลาจากทางราชการด้วยการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมปลูกฝ้าย ทอผ้าด้วยตนเองและพระราชทานให้คณะทำงานผู้มีฝีมือในการทอผ้าในท้องถิ่นมาช่วยฟื้นฟูเพิ่มพูนทักษะให้สมาชิกกลุ่มทอผ้าให้มากขึ้นโดยทรงริเริ่มดำเนินการก่อตั้งศูนย์ศิลปาชีพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดนครพนม ก่อเกิดเป็นศูนย์ศิลปาชีพและมีบุคคลที่ทรงพระมหากรุณาให้สนองงานช่วยเหลือช่างทอผ้าที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เช่นแม่ครูวงเดือนอุดมเดชาเวชหัวหน้าศูนย์ศิลปาชีพอำเภอนาว้าจังหวัดนครพนม รวมไปถึงแม่ประจวบจีนไทยสงฆ์กลุ่มทอผ้าบ้านนาโพจังหวัดบุรีรัมย์จึงเปรียบได้ว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นเมืองหลวงของผ้าไทย นอกจากนี้นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองของผ้าไทยนั้นมีมาอย่างยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปี และเฟื่องฟูมากในยุคอดีตนายกรัฐมนตรี คือพลเอกเปรมติลสุรานนท์เป็นผู้นำการสวมใส่ผ้าไทย ทำให้ผ้าไทยนั้นขายดีกระตุ้นให้ชาวบ้านได้ทอผ้านั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าว ดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอดส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย ให้ประชาชน